คุณผู้ชมครับผมจะพาสาวกกิเลนผยองมาทำความรู้จักทีมสโมสร BEC เทโรศาสนาเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนที่วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนี้ทั้งคู่จะเจอกันที่สนาม SCG Stadium BC เทโรนั้นลงสนามมาทั้งหมด 5 นัดนะครับแข่งไป 14 แข่งน้อยกว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ 1 นัดชนะ 7 เสมอ 6 และแพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นที่สำคัญยิงได้ 27 ประตูและก็เสียเพียงแค่ 10 ประตูครับคุณผู้ชมก็คือเสียประตูน้อยกว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราซะอีกนะฮะ SCG เนี่ยเสียไป 11 ลูก และที่สำคัญแพ้น้อยกว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราคือ BC เทโรแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดส่วนกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเนี่ยแพ้ไปแล้วถึง 3 นัดด้วยกันครับ แน่นอนครับนักเตะที่อันตรายของทีม BC เทโรปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นคนนี้ฮะเคลตันซินวานำเป็นดาวซันโวของทีม มังกรไฟอยู่ยิงได้ไปทั้งหมด 8 ประตูด้วยกัน ฤดูกาลที่แล้วเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวของธีรศิลป์แดงดานะครับ ในการลุ้นดาวซันโว เนี่ยลูกฟรีคิกของเจ้าตัวก็เด็ดขาด เพียงแต่ว่าในวันอาทิตย์นี้เจ้าตัวโชคร้ายนิดหนึ่งนะครับที่สะสมโทษใบเหลืองครบครับทำให้ติดโทษแบน1 นัดไม่สามารถรับใช้สโมสร BC เทโรได้ในเกมที่จะเจอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราครับก็นับว่าเป็นโชคที่ดีของกิเลนผยองเลยล่ะครับเพราะว่าเคลตันซินวาน่ะอันตรายในทุกๆจังหวะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงเข้าไปจบสกอร์เองหรือว่าลูกฟรีคิกที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับเป็นเกมที่ BC เทโรเจอกับทีมชลบุรี FC จากความผิดพลาดของสินทวีชัยนะฮะแต่ว่าเคลตันก็ ไม่ปล่อยโอกาสแบบนี้ให้หลุดลอย ก็เรียกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ ได้ดาวซันโวสูงสุดของไทยพรีเมียร์ลีกร่วมกับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาไป นี่คือลูกที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการยิงราชบุรี BC เทโรชนะไป 1-0 จากลูกนี้นี่แหละครับ เนี่ย โยกหลบผู้เล่นราชบุรี2คนแล้วก็ตัดสินใจยิงเสาแรกเข้าไปสวยงามมากๆ BC เทโรจะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวในแนวรุกในการทำประตูนะฮะเพราะฉะนั้นการตัดเคตันซินวาออกไปก็ทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเจอโจทย์ที่เบาลงครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาใช้ความสามารถเฉพาะตัว ยิงประตูทีมแบงคอกยูไนเต็ดหลบผู้เล่นแบงคอก2คนแล้วก็ลากจี้เข้าไปลักษณะการยิงคล้ายๆกับที่ยิงทีมราชบุรีนั่นแหละครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่มีเคลตันซินวานะฮะนักเตะที่อันตรายคนถัดไปก็คือคนนี้ครับโชชิโมจิครับผู้เล่นชาวญี่ปุ่น มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีและที่สำคัญคือเข้าใจแท็กติกของฟุตบอลสมัยใหม่ครับ เนี่ยลูกฟรีคิกของอาซูแล้วเจ้าตัวก็ยืนรอซ้ำอยู่ตรงนั้น ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับสำหรับโชชิโมจิ ก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของสโมสร BEC เทโร โยกหลบผู้เล่นของทีมโอสถสภา แล้วก็ยิงจากแถว2เข้าไปสวยงามจริงๆครับ เนี่ยดึงหลบแล้วก็ ตัดสินใจยิงทันที ความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับปัจจุบันนี้โชจิโมจิยิงไปแล้ว6ลูกด้วยกันครับเป็นรองเคตันซินวาอยู่เพียงแค่ 2-3 ลูกเท่านั้น เนี่ยลูกนี้ทำเกมแล้วก็ทะลุช่องเข้ามายิงทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ครับเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินชาวอุซเบกิสถานยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนซึ่งจริงๆแล้วไม่ล้ำนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเจ้าตัวใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองครับ และอีกครั้งหนึ่งในเกมที่พบกับชัยนาทนะครับ BC เทโรออกไปเยือนทีมนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC ยิงจากแถว2ได้เด็ดขาดมากๆครับเนี่ย ผู้เล่น SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องระมัดระวังแล้วก็ประกบ โชชิโมจิให้ดีครับ โอ้โหในเกมที่พบกับอินซีเพื่อนตำรวจนะฮะ เกมทำท่าเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่เจ้าตัวก็เปลี่ยนสกอร์ให้กับ BC เทโรได้ เก็บตกจากแถว2ในเกมพบกับทีมพัทยายูไนเต็ด โชชิโมจิก็ยังคงเป็นตัวสำคัญของ BC เทโรครับ นอกจากโชชิโมจิแล้วอาซูเองก็อันตรายเช่นกันนะครับในเรื่องของการยิงลูกตั้งเตะลูกฟรีคิก เนี่ยนักเตะชาวสเปนผู้นี้เข้ามาแล้วก็ทำให้ แนวมิดฟิลด์แนวรับของ BC เทโรแข็งแกร่งขึ้นครับ แล้วก็แอบทำประตูได้อยู่หลายต่อหลายครั้งด้วยกัน จริงๆลูกตั้งเตะลูกเตะมุมของทีม BC เทโรค่อนข้างที่จะกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีทีเดียวนะฮะนี่ครับหลังสัน ลูกเปิดนะครับแต่ว่าการปั่นด้วยเท้าซ้ายไซโป้งเนี่ยมันกดดันแนวรับของทีมคู่แข่งนะฮะ ลังสรรค์เป็นคนที่เปิดบอลดีตั้งแต่อยู่ บุรีรัมย์แล้วล่ะครับมาอยู่ BC เทโรเองเนี่ยลูกเตะมุมลูกตั้งเตะต่างๆน่ากลัวทีเดียวซึ่งขุนพลกิเลนผยองของเราต้องระมัดระวังให้ดีครับ ก็นอกจากผู้เล่น 2-3 คนที่กล่าวมาแล้วนะครับก็ยังมีวิชยาเดชมิตรอีกคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจ นี่ฮะเป็นเกมที่เจ้าตัวยิงสโมสร TOTSC จากลูกเปิดของโชชิโมจิ เป็นทีมที่นอกจากความสามารถเฉพาะตัวจะดีแล้วนะครับทีมเวิร์กก็ยังดีอีกด้วยล่ะครับ เองยิง2ลูกในเกมที่เจอกับ TOTSC นะครับถึงแม้ว่าเกมนั้นทีม BC เทโรจะพ่ายคาบ้านไปก็ตามทีแต่ว่าวิชยาเดชมิตรเองก็อันตรายครับ ยังมีผู้เล่นสำรองที่น่ากลัวอย่างชนาธิปสงกระสินอีกด้วย ซึ่งคาดว่าในเกมที่พบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะโรเบิร์ตและก็เรเน่น่าจะส่งชนาธิปลงมาป่วนแผงหลังของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างแน่นอนครับ นี่ครับเป็นประตูของวิชยาเดชมิตรที่เอาชนะทีมเชียงรายยูไนเต็ดไปได้3-0 ขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดต้องละเอียดทุกจังหวะเลยล่ะครับกับการ เล่นกับ BC เทโรเพราะว่านอกจากโรเบิร์ตจะรู้ตื้นลึกหนาบางของสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดอย่างละเอียดแล้วนั้น เรเน่เดอไซเยียเองเขาก็ scout นะฮะเข้ามานั่งดูเกมของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาประมาณสัก 4-5 เกมได้แล้วล่ะครับ ในเกมที่เล่นยากๆในการไปเยือนสมุทรสงครามนะฮะ BC เทโรก็สามารถไปเอาชัยชนะกลับมาได้ เมื่อสักครู่เราดูเกมรุกของ BC เทโรไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเกมรับกันบ้างนะครับ เสียไปเพียงแค่10ลูกเท่านั้นนะฮะนั่นแสดงว่าเกมรับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นครับ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่แสดงให้เห็นอยู่ด้วยเช่นกันนะครับเช่นการเช็คลายล้ำหน้าอย่างที่เห็น นี่เป็น เกมที่ชลบุรีสามารถตีเสมอได้ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขัน เช็คลายพลาดนะครับ แต่นั่นคือเกมแรกๆของ TPL ซึ่งหลายต่อหลายอย่างอาจจะยังไม่พร้อมอยู่นะฮะ นี่ครับ BC เทโรเจอนักเตะที่มีความเร็วเล่นงานก็มีปัญหาด้วยเช่นกันครับ สมปองสามารถยิงทีม BC เทโรได้ฮะเซนเตอร์ประกบห่างไปนิดนึงครับทำให้สมปองมีเวลาพักอกแล้วก็พลิกตัวเข้าไปยิง ลูกยิงไกลของ TOTSC ครับ ในเกมที่ TOTSC บุกมาชนะทีม BC เทโรคาบ้านเลยล่ะครับแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ครั้งเดียวใน TPL ตั้งแต่เล่นมาของทีม BC เทโรฮะ TOTSC นั้นเน้นรับและรอสวนกลับนะครับ ทำให้คว้าชัยชนะในเกมนี้ไปได้ พยายามจะเอาจุดผิดพลาดของ BC เทโรมาให้ดูนะฮะว่าถึงแม้ว่ารับจะเหนียวแค่ไหนแต่ ก็ใช่ว่าจะไม่มีช่องโหว่นะครับ เนี่ยความช้าของแผงหลังนะครับ ก็ทำให้ชัยนาทยิงประตู BC เทโรได้ อันนี้เป็นเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับ BC เทโรไป1-1นะครับ แต่ลูกนี้ก็คือโชคเข้าข้างบุรีรัมย์นะฮะลูกมันฉลับแล้วก็ทะลักมาถึงคาเมโลฮะ แล้วก็แปเข้าไปง่ายๆ ก็เอา10ลูกที่ BC เทโรเสียในฤดูกาลนี้มาให้ดูกันนะครับ เป็นเกมที่พบกับเพื่อนตำรวจครับเนี่ยผู้รักษาประตูพลาดนะฮะสุจินปัด บอล เข้าประตูตัวเองไป เรื่องของผู้รักษาประตูก็เป็น สิ่งสำคัญนะครับที่ BC เทโรพยายามที่จะควานหาอยู่นะฮะ พยายามจะซื้อตัวผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเข้ามาใหม่นะครับและนี่เกมที่เจอกับโอสถสภาล่าสุดเลยแหละครับ ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งและเทคนิคดีๆอย่างชนานันท์นะฮะก็ทำอันตราย ผู้เล่น BC เทโรได้ อย่างหนักเลยละครับแล้วก็เป็นเจ้าทูชนานันท์นี่แหละครับที่ยิงประตูตีเสมอให้โอสถสภามาคว้า1คะแนนจากบ้านของ BC เทโรไป และนี่นะครับคือสกู๊ปรู้เขารู้เราก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็แน่นอนครับว่าถือว่าเป็นเกมที่อันตรายของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเลยล่ะครับเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆไม่ต่างกับบางกอกกลาส FC เลยนะฮะเป็นช่วงฟุตบอลขาขึ้นนะครับ เปลี่ยนโค้ชใหม่และนักเตะก็มีความมั่นใจ แต่ก็ใช่ว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะไม่มีโอกาสชนะนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครว่างวันอาทิตย์นี้เข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ